ทั้งหล่อทั้งรวย ทั้งสวยทั้งฉลาด ภาษาจีนพูดยังไง เรามาดูกันค่ะ โย่จุดจุดจุด โย่จุดจุดจุด แปลเป็นไทยคือ ทั้ง จุดจุดจุด ทั้ง จุดจุดจุด จะแปลได้อีกแบบคือ ทั้ง จุดจุดจุด และ จุดจุดจุด มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
又漂亮又聪明。又漂亮又聪明。
ทั้งสวยทั้งฉลาด ทั้งสวยและฉลาด
又胖又矮。又胖又矮。
ทั้งอ้วนทั้งเตี้ย ทั้งอ้วนและเตี้ย
他又聪明又可爱。他又聪明又可爱。
เขาทั้งฉลาดทั้งน่ารัก
这道菜又贵又难吃。这道菜又贵又难吃。
อาหารจานนี้ทั้งแพงทั้งไม่อร่อย
这件衣服又便宜又好看。这件衣服又便宜又好看。
เสื้อผ้าตัวนี้ทั้งถูกทั้งสวย
他又帅又有钱。他又帅又有钱。
เขาทั้งหล่อทั้งรวย สาระน่ารู้ โย่จุดจุดจุด โย่จุดจุดจุด ต้องตามด้วยคำคุณศัพท์ ที่เชื่อมโยงไปในทิศทางเดียวกัน หากดีต้องดีทั้งคู่ ไม่ดีต้องไม่ดีทั้งคู่ และไม่ใช่คำคุณศัพท์ที่ตรงข้ามกัน